อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ ลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับวันนี้เราได้มาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ ขอให้เราทุกคนที่จะพร้อมใจกัน สงบจิตสงบใจ นั่งลงฟังคำป่าวประกาศขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า และ อ่านพระคัมภีร์ในเวลาเช้าของทุกๆวัน ร่วมกันอธิษฐานทูลต่อพระองค์ขอพระพรจากพระองค์ได้พร้อมเพรียงกัน ให้เราตั้งใจฟังนะคะ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะพร้อมใจกันคุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดี ขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาป ประทานความอิ่มใจให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงทำผิดต่อพระองค์ และผู้อื่นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า และขอให้เราทุกคนที่จะตั้งใจฟังในการที่จะอ่านพระคัมภีร์ในฮีบรูบทที่สิบสองข้อสอง โดยจับตามองที่พระเยซูผู้เบิกทางความเชื่อและผู้ทรงทำให้ความเชื่อนั้นสมบูรณ์ พระองค์ทรงสู้ทนต่อกางเขนเพื่อความยินดี ที่อยู่ต่อหน้าพระองค์ทรงถือว่าความอับอายนั้นไม่เป็นสิ่งสำคัญ และพระองค์ประทับเบื้องขวาพระที่นั่งของพระเจ้า สดุดีบทที่ร้อยสองข้อยี่สิบเจ็ด แต่พระองค์ทรงเหมือนเดิม และปีเดือนของพระองค์ไม่มีที่สิ้นสุด อาเมน ให้เรามาฟังในคำป่าวประกาศของพระเจ้านะคะ คำป่าวประกาศเพื่อลูกหลานของข้าพเจ้า ไม่มีสิ่งใดที่ให้ผลลัพธ์ยิ่งใหญ่กว่าคำอธิษฐานเพื่อลูกหลานของท่าน ถ้าหากท่านกังวลเรื่องลูกหลานของท่าน ขอให้ใช้คำอธิษฐานนี้ อธิษฐานเพื่อพวกเขาทุกทุกวัน พระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์ที่ตรัสถึงลูกหลานของข้าพระองค์ ถ้อยคำที่กล่าวไว้ว่าการงานของข้าพระองค์จะได้รับรางวัลและลูกหลานของข้าพระองค์จะกลับออกมาจากบ้านเมืองของศัตรู พระองค์ทรงสัญญาว่าพระองค์จะเป็นผู้ที่สอนพวกเขา เพื่อพวกเขาจะดำเนินอยู่ในสันติสุขของพระองค์ เพราะข้าพระองค์ยินดีในพระบัญญัติของพระองค์ พระองค์จึงทรงตรัสว่าลูกหลานของข้าพระองค์จะมีความชื่นชมยินดี เพราะพระองค์ทรงอวยพระพรพวกเขาวันต่อวัน พระองค์ทรงสัญญาว่าจะเทวิญญาณของพระองค์เหนือลูกหลานของข้าพระองค์ จะทรงเทพระพรของพระองค์ลงเหนือเชื้อสายของข้าพระองค์ และสักวันหนึ่งพวกเขาจะพูดขึ้นว่าฉันเป็นกรรมสิทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงตรัสว่าพระองค์จะไม่ลืมพวกเขา เพราะว่าพระองค์ได้ทรงสลักชื่อของพวกเขาไว้บนฝ่ามือของพระองค์แล้ว และพระองค์ทรงกระทำขออภัยค่ะ และพระองค์จะทรงทำลายทุกสิ่งที่พยายามจะเข้ามาทำลาย พวกเขาพระบิดาเจ้าข้า พระองค์ทรงสัญญาว่าจะช่วยลูกหลานของข้าพระองค์ให้รอด ข้าพระองค์ขออ้างสิทธินี้ ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงตรัสว่าพระวิญญาณของพระองค์ทรงอยู่กับข้าพระองค์ และถ้อยคำของข้าพระองค์ ซึ่งใส่ไว้ในปากของข้าพระองค์ จะไม่พรากไปจากปากของข้าพระองค์ หรือจากปากลูกๆของข้าพระองค์ หรือจากปากหลานๆของข้าพระองค์ และพระเมตตานิรันดร์ของพระองค์จะอยู่กับพวกเขา ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระสัญญาอันล้ำค่าของพระองค์สำหรับลูกหลานของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ยืนเคียงข้างพวกเขา อ้างสิทธิของเขา และเชื่อว่าพระองค์จะนำพวกเขาให้ผ่านไปได้เพื่อเพื่อข้าพระองค์ อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตารักและห่วงใยลูกหลานของลูก พระองค์ทรงตรัสว่าให้คำอธิษฐานเผื่อลูกหลานของพวกเราทุกคนที่จะอธิษฐานทูลต่อพระองค์ ให้เขาใช้คำอธิษฐานเพื่อพวกเขาทุกคนในเวลาทุกๆวัน พระบิดาทรงสถิตอยู่ในสวรรค์ พระองค์จะทรงรับเอาถ้อยคำของพระองค์ที่ตรัสถึงลูกหลานของข้าพระองค์ทุกคน การงานของข้าพระองค์จะได้รับรางวัลและลูกหลานของข้าพระองค์ก็จะกลับออกมาจากบ้านเมืองของศัตรู พระองค์ทรงสัญญาว่าพระองค์จะเป็นผู้ที่สอนพวกลูกหลานของเรา เขาจะดำเนินอยู่ในสันติสุขของพระองค์ เพราะพระองค์ได้ยินดีในพระบัญญัติของพระองค์ ลูกทุกคนเชื่อและวางใจในพระองค์ว่าพระองค์ได้ทรงเมตตาต่อ ลูกหลานของลูกทุกคนที่จะทำให้ลูกหลานของลูกทุกคน มีความสุขมีความชื่นชมยินดีขอให้ พวกเราได้สอนลูกหลานของเราให้อธิษฐานทูลต่อพระองค์ ทุกๆวันที่พระองค์จะทรงเทพระพรลงมาเหนือพวกเขาทุกคน ทุกคนจะได้รับกรรมสิทธิ์ฉัน เป็นลูกของพระองค์พระองค์ตรัสว่าจะไม่ลืมพวกเขาจะดูแลพวกเขาจะสลักชื่อเขาไว้บนฝ่ามือของพระองค์ทุกสิ่งที่พยายามจะเข้ามาทำลายพวกเขาพระองค์จะทรงปกป้อง พระองค์ได้ทรงสัญญาว่าจะช่วยลูกหลานของพวกเราทุกคนให้รอด ข้าพระองค์ทั้งหลายขออ้างสิทธิ์แต่พระเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่าพระวิญญาณและถ้อยคำของพระองค์ซึ่งใส่ไว้ในปากของข้าพระองค์จะไม่พรากไปจากปากของข้าพระองค์ ลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาห่วงใยลูกและลูกหลานของลูกทุกคนที่จะยอมรับทุกคนให้เป็นบุตรของพระองค์พระองค์ทรงรักทุกคนลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนไปจนถึงลูกๆหลานๆของลูกทุกคนลูกเชื่อและวางใจในพระองค์ว่าทุกคนจะผ่านไปได้ดีโดยการทรงนำของพระองค์ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาลูกขอฝากลูกๆหลานๆทุกคนของลูกไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์แล้วแต่พระองค์จะทรงเมตตาขอพระองค์ทรงอวยพระพรให้เขาได้ประสบความสุขความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินและไม่มีปัญหาใดๆให้เขาเป็นที่รักใคร่ของผู้ที่พบเห็นและเชื่อฟังคำที่ลูกทุกคนจะสอนเขาให้เดินตามทางของพระองค์ให้อธิษฐานตอบทูลต่อพระองค์ลูกขอฝากทุกชีวิตไว้กับพระองค์แล้วแต่พระองค์จะทรงนำขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ได้ทรงประทานให้กับลูกๆทุกคนตลอดมาขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ